ออกไปไสบ่ได้ครับ ฝนมันตกไปหาซื้อวัตถุดิบบ่ได้ก็พอดี เห็นหมูสามชั้นมันยัง อยู่ในตู้เย็นก็อ่ะ เฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าครับก็เลยนี่ล่ะครับ เมนูง่ายๆ บอกพริกสักสองหน่วยเลย น้ำบักพริกแตกจากเลย สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกแล้วครับ มอสพาลุยพาหิวครับ มื้อนี้ก็มาครับวันนี้ครับ สามชั้นครับสามชั้นเดี๋ยวเอาแจ่วออกก่อน สามชั้นครับสามชั้น ก็เฮ็ดแบบสุกๆดิบๆเพิ่นหยังผมเอาไว้ ย่างไฟอ่อนๆครับ สามชั้นย่างไฟครับกับน้ำจิ้มแจ่ว นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ กะ สิมากินกับผักเลยครับผักสลัดครับ บักแตงครับแตงกัวสันว่า <laughs> แล้วก็กวางตุ้ง สิมีบักถั่วฝักยาวนะครับ ย่านแจ่วบ่เผ็ดครับ นี่บักหยังเอิ้นนะบักลูกโดด โอเคพี่น้องกะ บ่ต้องเว้าหยังหลายครับ มื้อนี้ฝนก็ตกนะครับ กะเดี๋ยวผมสิ ให้เบิ่งท้ายคลิปว่าฝนมันตก ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องกะโอเคครับเฮาก็ ยัดเลยครับยัดเลย เปิดหัวก่อน นี่ครับตอนหมู เดี๋ยวเอาแต่หมูซื่อๆก่อน เป็นจังได โอ้เขาท่าอยู่ มาบัดนี้ใส่ผักพร้อม มาแล้วครับรถ นี่ครับ ตอนงามๆเลย ขอค่าขนาดพี่น้อง ออกไปไสบ่ได้ครับ ฝนมันตกไปหาซื้อวัตถุดิบบ่ได้ก็พอดี เห็นหมูสามชั้นมันยัง อยู่ในตู้เย็นก็อ่ะ เฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าครับก็เลยนี่ล่ะครับ เมนูง่ายๆ ก็ย่างบ่สุกดีปานใดครับสิเอาไว้ให้มันแดงๆจักหน่อยอยู่ นุ่มอยู่ครับนุ่ม บักพริกหน่วยแก้มพร้อมเลย ขอท่าขอท่า ก็มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็ ยามเช้าครับยามเช้าผู้ใดอยากก็ ลองเบิ่งเด้อครับไปไสบ่ได้ฝนตกคือผมก็ หาเบิ่งของในตู้เย็นครับ เบิ่งว่ามัน เป็นหยังพอเฮ็ดหยังได้บ่ นะครับโอ้เข้าท่าขนาด ออกมา บักถั่วกับสดครับกรอบยังกรอบกรอบเลย ครับ สมมุติพี่น้องกล่องเขาโฟกัสเอาเลย คุยครับคุยครับ บักพริกน้อยฟังครับ โหห้าเป็นเรือ ขอท่าไปหน่อยขอท่า คุยเลยพักคุยเลย มาแล้ว รถมาแล้วครับ ก็ว่าโอ้กะจะฟ้ารำคาญผมเด้อพี่น้อง บ้านผมอยู่ติดทาง นี่ครับพี่น้อง มือล้างเอาเด้อพี่น้อง ล้างเอาแล้วครับมือ เสียงทั่วก็กรอบกรอบกรอบเลย สดแห้ง แต่ขั้นว่าดีให้มันสดก็ดีอ่ะ กินข้าวต้นครับสดแท้ ครับตอนใหญ่ๆเลย โอเคครับ กินแล้วกินบักพริกน้อยแก้มครับ มากแล้ว <laughs> รถหลายขนาดครับ ฝนตกกับพักกันขี่รถไปใส่รู้ผมว่าเนี่ย บ่เปียกบ่เด้อเลย คุยแล้วพี่น้องคุยเอาผักคุยพริกคุยแจ่ว ขอข้าวพี่น้อง พี่น้องก็จะได้ยินเสียงฝนหน่อยใส่หลังคาใช่ไหมครับ ก็อย่ารำคาญนะครับ คุยข้าวคั่วมีข้าวคั่วครับไหมครับเนี่ยเจ้าผมเนี่ย ให้บอกพริกหน่อยความ หอมห้วยรสกัดเข้าไปบอกพริก สลัดบอกสลัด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  เห็ดให้สมซื่อครับผักสลัด พี่น้อง คำใหญ่เลย กรอบ โอ้ย คุยเอาข้าวคั่วมากินมาว่ามันยังแซ่บ นี่พี่น้อง ย่าง สุกแน่บ่สุกแน่ตอนเราขึ้นบ่ทันได้นั่นเด้มันยังมีแดงอยู่ บัดนี้มันฮ้อนครับมันฮ้อน หมูมันฮ้อนมันก็เลยความแดงแถวเนี่ยมันก็เลยเซา พี่น้อง ตกพริกครับ แก้มความ ห้วยถึงจมูก มื้อนี้ก็สิบ่มีน้ำลำไยพี่น้อง ฝนตกฝนตก กรอบเพื่อ ข้าวคั่วข้าวคั่ว แจ่วนี่ครับ โอ้ผมมีซอสโอ้ลืมเอาซอสมาพร้อม ครับ บ่ยากครับแจ่วดิ ข้าวคั่วบักนาวพริกผง ผงนัวน้ำปลา เดี๋ยวผมสิมีผักชีไปเรื่อยครับ แล้วก็ หอมแดงหอมแดง นัวอยู่ครับนัวอยู่ พี่น้อง ตอนนี้ มาแล้วมาแล้วแมงวันมาแล้ว พี่น้องตอนหมูตอนหมู คีบเอานี้แบบ ใส่แบบ ข้นๆเลยครับนี่ ฝนพี่น้องฝน ก็สิมี เสียงฝนย้อยใส่หลังคาด้วยครับก็สิเสียงก็สิเข้าอยู่มั้ง ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง หรือว่าสม บรรยากาศดูดดำกำเอยังดูดดำอำเอดูดดัน ไม่ว่าบ่ถือดูดดำธรรมชาติ ก็ผม ฝากพี่น้องนี่แหละครับ ก็ฝาก กดแชร์กดไลค์ หรือว่าคอมเมนต์หยังก็ได้ครับ เพื่อผมจะได้พัฒนาตัวเจ้าของครับว่า ผมเฮ็ดที่ มันถูกใจพี่น้องบ่ยังไดบ่ก็คอมเมนต์มาเด้อครับ เพราะว่าผมก็ บ่ฮู้ว่าที่ผมเฮ็ดอยู่นี่มัน ถูกใจผู้ใดบ่หรือบ่ถูกบ่ผมแบบ ผมจะได้ปรับปรุงนะครับว่า ต้องเฮ็ดแบบใด บอกพริกสักสองหน่วยเลย น้ำบักพริกแตกจากเลย มันคือบินมาได้แมงวัน ปีกว่าเปียกฝนบ้างนะ มาพี่น้อง คำสุดท้ายโอ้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 เท่านั้น บอกว่าเม็ดกระเด็น โอเคพี่น้องก็ ทำลายเบิดแล้วครับ ก็ผมก็ รบกวนฝากกันเด้อครับพี่น้องก็ คันว่ามักคลิปแนวนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม แล้วที่สำคัญมันสิเป็นกำลังใจอย่างดีเลยครับ ที่ให้ผมมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ก็ฝากติชมคอมเมนต์หยังมาได้นะครับ ผมจะได้เอาไปปรับปรุง ว่าการกินการหยังผมเป็นยังไงครับเบิ่งแล้ว สมควรปรับปรุงอีหยังหม่องใดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ มันก็ยังน้อยคือเก่าอยู่ครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ่งฝนก่อน โอเคพี่น้องมองผ่านไอ้เขาเอิ้นต้นหยังล่ะเนี่ย หนวดฤาษีบ่ครับเอิ้นถนนกับเปียกครับ ธรรมชาติธรรมชาติ ครับผม เปียกครับเปียก ครับหัวบ้านผม ติดทางครับก็สิมีเสียงรถนิดนึง โอเคครับพี่น้องขอบคุณครับที่ติดตามรับชม มอสพาลุย พาหิวครับ